นี่คือสภาพสวนข้างบ้านค่ะ หลังจากที่จ้างคนมาเสียหญ้าออกแล้วนะคะ ผ่านไปเดือนหนึ่งหญ้าก็ขึ้นอีกแล้ว โอ้ย อิฐบล็อกกะพังค่ะ พู้นน่ะ เทิงหมาเทิงคนเนาะ เขี่ยเหยียบย่ำต่างๆ เนาะ มันก็ขึ้นฮก เบิ่งดู เจ้าของก็คาจะป่วยค่ะ โอ้ ตกมาปีนี้ป่วยคักนะคะ เซาไข้แล้วก็เหลือหวัดเหลือไอเนาะ ล่าสุดเป็นภูมิแพ้ค่ะ อากาศเปลี่ยนแหน่ก็ตันหูตันดังขึ้นละ โอ้ย บ่เคยเป็นจักเทื่อ เห็นแต่คนอื่นเป็นเนาะ นะคะ เบิ่งดู บ่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดใดก่อนค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายไว้แต่หลายมื้อแล้วนะคะ ส่วนสภาพปัจจุบันมื้อนี้คือฝนตกหนักค่ะ ซูนบ่ได้เลย กล้วยก็กำลังงามค่ะในคลิป แต่ว่าปัจจุบันนี้ตัดแล้วเด้อค่ะ อันต้นขวามือถูกตัดแล้วค่ะ ก็สิถ่าให้ฝนเซาฝนหยังพู้นล่ะค่ะ จั่งสิมาเตรียมแปลงฝั่งทางนี้เพื่อปลูกสิ่งปลูกของนะคะ อาจารย์ แล้วเฮามาเบิ่งฝั่งทางนี้กันบ้างนะคะ ทางนี้เป็นฝั่งที่เฮาเฮ็ดแบบยกแปลงสูงนะคะ นี่ก็ได้หว่านเบี้ยนั่นเบี้ยนี่ไว้ละค่ะ เมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แบบบ่ทันได้ซื้อใหม่เนาะ หว่านลองเบิ่งว่ามันจะเกิดดีบ่ ก็เกิดดีอีหลีค่ะ นี่ค่ะ คะน้า คะน้าฮ่องเต้นะคะ คะน้าเห็ดหอมค่ะ กับอันกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นผักอีตู่นะคะ นี่ อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้หอมป้อมค่ะ หว่านไว้ก็เกิดดีดี ดินมันได้หมักดีนะคะ ใบก้ามปูแหน่ เศษอาหารอันนั้นอันนี้เอามาเทไว้ช่วงระยะเวลาหลังจากเพาะปลูกปีที่แล้วนะคะ หมักอยู่ในนี้เลยเนาะ เป็นดินเก่าแต่ว่าใส่พวกอินทรีย์วัตถุลงไปนะคะ มันหลายเดือนต่อหลายเดือนเนาะ พองน้ำหมักกะรดใส่เรื่อยๆ นะคะ พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสิ มันก็เลยเป็นดินที่ดีแล้วก็งามนะคะ บัดทีนี้พามาเบิ่งต้นบักพริกค่ะ ที่เฮากินไปหนึ่งฤดูกาลเนาะ ผ่านไปหนึ่งฤดูกาลแล้วมันก็โทรมเด้ค่ะ ใบก็เหลืองนะคะ ผ่านช่วงเมษานะคะ เมษาพฤษภาฮ้อนๆ แดดๆ มา แล้วก็มาเข้าสู่หน้าฝนเนาะ หน้าฝนที่ผ่านมานั่นล่ะค่ะ แล้วก็มาสู่ ย่างเข้าสู่หน้าหนาวเด้บัดนี้ แต่ว่าต้นบ่ทันได้ตาย แต่ว่ามันโทรมนะคะเนี่ย ใบเหลืองใบโทรม เฮาก็จะทำการทำสาวให้ต้นบักพริกนะคะ โดยการตัดค่ะ จะตัดแต่งนะคะนี่ ตัดออกเลย ง่าใดเฮาบ่เอา เห็นมีว่ามีหน่วย ถ้าอยากจ่งหน่วยไว้ถ้ากินก็ได้นะคะ ต้นใดอยากจ่งไว้ถ้าเล็มหน่วยกินก็ได้นะคะ ถ้าต้นใดบ่อยากจ่งก็ตัดออกจั่งซี้ล่ะค่ะ ตัดให้เหลือง่า แต่เฉพาะง่าหลักๆ นะคะ ง่าใดเฮาสิเอาเนาะ ง่าใดบ่เอาเฮาก็ตัดออกเลยค่ะ ง่าน้อยๆ แน่ๆ บ่ต้องเสียดายนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่ เฮาตัดจั่งซี้แล้ว เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ค่ะ จะใส่เป็นปุ๋ยหมักเอง หรือว่าปุ๋ยเคมีก็ได้นะคะ พวกสูตรเสมอ หรือว่ายูเรียจั่งซี้ก็ได้ค่ะ เอามาบำรุงใบบำรุงต้นเขา เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่นะคะ แต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่ หมักปุ๋ยใส่เองนะคะ เฮาแบบว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะ อยู่นา เทิงแม่ก็เลี้ยงตั๊กแตนจั่งซี้นะคะ ตั๊กแตนกินใบไม้เนาะ มันก็ย่อยสลายออกมานะคะ มูลสัตว์พวกนี้แหละค่ะ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ เอามาใส่แปลงผักแปลงหญ้าก็ผักเขียวผักงามดีอยู่ค่ะ พวกผักอายุสั้นๆ นะคะ อันนี้ก็ต้นบักเดื่อค่ะ นี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมา มาเจอฝนเข้าไปกำลังซื่นนะคะ นี่ก็จะทำการตัดจั่งซี้ล่ะค่ะ ในหลายๆ ต้นนะคะ ตัดแต่งออกเนาะ โอ้ หนีบหลุยก็มี <laughs> ใบก็ด่างๆ นะคะ อันนี้บ่ได้ปลูกลงดินเนาะ อันนี้ปลูกใส่ถุงแสนดีนะคะ นี่ ก็ได้กินย้อนอยู่เด้อล่ะค่ะ ผ่านมาปีหนึ่งนะคะ ฤดูกาลหนึ่ง ตัดแต่งออก เดี๋ยวมาเบิ่งว่าพวกที่ตัดแล้วเนี่ยสิเป็นจั่งใดนะคะ อันนี้คือหัวกะตัดสู่เบิ่งมื้อนี้เนาะ มันสิมีซุมหนึ่งที่ตัดก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เริ่มป่งพะเยาะแพะแยะมานะคะ เป็นใบออกมาแล้วก็ยามป่งใบนี่เขาก็สิป่งหน่วยมานำเด้อจ้า เนาะ ก็สิได้หน่วยพร้อม นี่ อันนี้ต้นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ ตัดแล้วก็ป่งป่งนะคะ เป็นอันพลัมอาร์ค 45 นี่ พันธุ์นี่พันธุ์พลัมอาร์ค 45 เขามีหนามนะคะ เฮาจะโละทิ้งนะคะ กำลัง บ่แม่นกำลังดอก เฮาสั่งต้นอันพันธุ์ที่บ่มีหนามมานะคะ เพื่อที่จะมาปลูกขยายเอาใหม่เนาะ อันนี้คือเป็นพันธุ์มีหนามเนาะ บ่ดีปานใดจ้า บ่ดี บ่ดี มันหนามหลาย แต่ว่าหน่วยนั้นให้ผลผลิตทั้งปีเด้อค่ะ เว้าพื้นว่าการให้ผลผลิตเขานี่ให้หน่วยทั้งปีค่ะ บ่ว่าสิร้อนสิหนาวสิฝน เท่าที่ปลูกมานี่คือออกหน่วยตลอด ออกหน่วยแล้วก็ออกดอกไปพร้อมๆ กันนะคะ มีหน่วยมีดอกมีผลตลอดนะคะ อันนั้นแบล็คเบอร์รี่เนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งอันบักพริกแปลงนี่ที่แต่ก่อนปลูกใส่กระถางนะคะ แล้วบัดนี้รู้สึกว่าอาหารในกระถางมันเบิดนะคะ เฮาก็เลยหลกออกจากกระถางแล้วมาปลูกใส่แปลงนะคะ แล้วก็ตัดเป็นง่าออกนะคะ ตัดง่าตัดนั่นตัดนี่ออกนี่ ก็ป่งขึ้นมานะคะ แตกยอดแตกใบนะคะ เฮาเอาขี้งัวขี้หยังใส่ปุ๋ยหมักใส่มันก็ใบเขียว อันนี้เอามาใหม่ค่ะ สองต้นใหญ่ๆ เนี่ยเอามาใหม่ บ่ทันได้แต่งง่าดีปานใด มื้อนั้นเอามีดฟันออกนะคะ บ่ทันได้ตัดแต่งดีนะ เอามื้อนี้ตัดจักหน่อย ตัดออกให้เขาค่ะ คือจั่งต้นนั่นล่ะ เราถ้ามาเบิ่งเด้อค่ะ พวกที่ตัดแล้วนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ซุมที่ตัดแล้วก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะค่ะ เขาสิแตก เขาเริ่มแตกตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยเด้อค่ะ แตกยอดแตกใบออกมาใหม่ แล้วก็มีดอกออกมานะคะ กลายเป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ เป็นหน่วยอ้วนรั่วอยู่งามๆ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่ง ตัดต้นนี้แล้วก่อนนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ นี่ต้นซุมจั่งซี้ อันใดเฮาบ่เอาเฮาก็ตัดออกนะคะ คือพวกนี้เป็นเอามาลงก่อนค่ะ สองต้นนี้หัวก็ลงได้มื้อวานนี่ล่ะ มื้อก่อนนะคะ ก่อนที่ฝนสิตกนะคะ นี่ซุมนี่ก็ปลูกก่อน บางต้นก็ซื่นแตกใบแล้ว บางต้นก็บ่ทันแตกใบ นี่ค่ะ อันนี้อาทิตย์ก่อนค่ะ นี่ ยอดใหม่มาแล้ว ยอดใหม่มาแล้ว เขียวพอเหยาะแพะแยะขึ้นมา หม่องใดมันตายเฮาก็สิหนีบออก นี่ นี่ค่ะ เบิ่งซุมนี่ค่ะ นี่ประมาณเดือนนิดๆ นะคะ เห็นบ่ ใบก็สิแตกมาให้นี่ เฮาเอาปุ๋ยใส่ก็เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วค่ะนี่ ต้นที่เฮ็ดรุ่นก็หัวกะป่งเนาะ บางต้นป่งมาก็เขียวนะคะ บางต้นป่งมาก็ยังเหลืองคือเก่าอยู่ เดี๋ยวต้องบำรุงค่ะ เดี๋ยวให้ปุ๋ยทางใบ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองเอาอันพวกฉีดพ่นทางใบมาฉีดเบิ่งนะคะ พวกฮอร์โมนต่างๆ เนาะ นมสดนมหยังที่ซุมหมักไว้ปีกายมันอันใช้บ่เบิดดอกค่ะ แต่ว่าบางทีก็เอาตั้งถิ่มไว้ หมาเฮ็ดขวมแหน่ เฮาเอาถิ่มแหน่ จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ต้นนี้ปลูกใหม่ค่ะ ปลูกมื้อวานนะคะ ตัดออกเลย เดี๋ยวเขาก็ป่งใหม่ค่ะ นั่นล่ะ เว้าพื้นเรื่องฮอร์โมนแม่นจ่งไว้มันก็อัน พวกที่เฮาหมักนมหมักหยังอะแหม มันอาจจะเสียเนาะ ก็ถิ่มไป เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ค่ะ อาทิตย์เดียวก็ได้ใช้ละ เนี่ยค่ะ ใบยังเหลืองอยู่ ผู้ใดมีวิธีแก้ใบเหลืองใบหยังจั่งซี้ก็แนะนำได้เด้อจ้า แต่ว่าพ่อเฮาว่าเอาขี้เถ้ามาใส่เหง้ามันว่าซั่น เดี๋ยวสิลองเบิ่งค่ะ นี่เห็นบ่ แตกออกมาใหม่เด้อค่ะ หน่วยก็มาแล้ว ดอกก็มา มดก็มา เพลี้ยก็มาค่ะ สิได้หาแนวมาจัดการอยู่ น้ำหมักต่างๆ มาไล่อยู่พุ้นค่ะ ออกหน่วย บางอันต้นที่เฮ็ดก่อนหน้านี้นะ ที่เฮ็ดมาแล้ว 3 เดือนน่ะ คือเก็บหน่วยกินเป็นจนว่านั่นแล้วเด้อค่ะ กินกับก๋วยเตี๋ยวหลายรอบแล้วค่ะ ไปตำแจ่วตำป่นได้สองสามเทื่อแล้วล่ะนะคะ นี่ล้วนแล้วแต่เป็นต้นที่เฮาตัดแล้วก็เฮ็ดใหม่ทั้งนั้นเลยเด้อค่ะนี่ ถือว่าโอเคเลย อันนี้ต้นบักแข้งขมค่ะ มะแข้งขมหรือมะแว้งเครือเนี่ยแหละนะคะ บ้านเพื่อนๆ เอิ้นหยังน้อนี่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งดู สวยๆ ปลูกไว้ประดับค่ะ บ่กินพอปานใดดอก กัดเบิ่งหน่วยหนึ่งว่ามันสิแล่นลงท่ง ฮอดก็บ่แซ่บ คืนก็คืน <laughs> แต่ว่าซุมตาซุมยายเพิ่นมักเด้อค่ะ เอาไปกินกับลาบปลาดุก กินกับป่นกับหยังซี้ เพิ่นว่าแซ่บว่าซั่นว่า ขนาดพระอยู่วัดก็ยังอยากกินเลยค่ะ เพิ่นยังบอกว่าอาจารย์บอกว่าอยากได้เด้แม่ออก ว่าซั่นว่า เพิ่นก็ได้เอาไปวัดอยู่เด้อค่ะนี่ เป็นสมุนไพรเป็นยาพร้อมล่ะค่ะ เอาค่ะ มื้อนี้บรรยากาศหลังฝนตกเนาะค่ะ ก็เอาภาพบรรยากาศที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เอาที่ถ่ายวันนี้สดๆ เลยมาให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งนะคะ ต้นบักพริกที่เฮาทำสาวเนาะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เด้อค่ะ แตกดอกแตกผลแตกใบใหม่มานะคะ ส่วนปัญหาที่มันยังตามมาอยู่ พวกใบเหลืองใบบ่สมบูรณ์ก็จั่งแก้ไปนะคะ บางต้นออกมาก็สมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์เขียวนะคะ งามปานว่าเบี้ยใหม่เอาโลดนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนสั่งฝนลาแล้วล่ะ ปลายฝนต้นหนาว คอยดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆ นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ